สวัสดีครับครูเจนะครับจาก Grammy Vocal Studio นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามจากน้องๆที่ถามมาคำถามแรกก็คือถามว่าถ้าร้องแล้วเสียง flat เนี่ยจะแก้ยังไงครูเจก็ต้องมาบอกกันว่าเสียง flat นี่คือเวลาร้องเสียงสูงไปแล้วเนี่ยเสียงสูงเนี่ยเรา ร้องโน้ตเป็นหนึ่งโน้ตเนี่ยน้องเขาเรียกว่า pitch นะแล้วเราสร้างเสียงที่ตามได้ตาม pitch ไม่ได้เสียงมันต่ำเกินกว่า pitch ที่จะเป็นนะครับเพราะฉะนั้นวิธีการแก้ก็คือต้องมาดูจากสาเหตุก่อนสาเหตุนี้มาจากว่าบางทีเราร้องไม่ได้เพราะว่าเราเกร็งตรงคอเยอะเกินไปเกร็งตรงกรามเยอะเกินไปหรือบางทีตรงในโคนลิ้นของเรามีอาการตึงเยอะเกินไปนะครับซึ่งอาการพวกนี้มันเป็นรายการอาการหลายๆอย่างที่มันทำให้ เราไม่สามารถสร้าง pitch ได้ตรงตามที่เราต้องการได้นะครับวิธีการแก้ก็คือก็อาจจะถ้าเรารู้สึกว่าเรา เกร็งตรงปากไปอาจจะนวดตรงนี้นิดหน่อยก็ได้นะครับหรือว่าการถ้าเรารู้สึกว่าร้องแล้ว ลิ้นเรามีอาการตึงอะไรเงี้ยเราก็อาจทำเสียง นี่ก็จะช่วยได้ครับแล้วก็มันก็จะมีเอ็กซ์ไซส์ที่จะฝึกให้ทำให้เราร้องได้ตรง pitch มากขึ้นนะครับฝึกสเกลพวก major scale อะไรมันทำให้เราเข้าใจความสัมพันธ์ระหว่างโน้ตแต่ตัวโน้ตไปได้ดีขึ้นทำให้ตรงนั้นมันก็ทำให้เราร้องได้ตรง pitch มากขึ้นครับแต่มันก็จะมีหลายๆอย่างวิธีการแก้ครับแต่หลักๆก็คือว่าถ้าเราปล่อยให้เส้นเสียงทำงานได้เป็นตามธรรมชาติเราไม่เอากล้ามเนื้อข้างนอกตรงข้างตรงคอตรงกรามอะไรเงี้ยไปเกร็งมากมันจะทำให้เราสร้างเสียงได้ดีขึ้นครับ สำหรับว่า วง น้องนี่คงจะร้องเพลงกับหลายวงครับเพราะ บางคนเขาว่า drop เสียงเป็น E flat เนี่ยมันหมายถึงว่าเวลาเสียงกีตาร์เนี่ยเรา drop เสียงให้มันต่ำลงมานิดนึงเพราะคีย์มันก็จะต่ำลงมาไปครึ่งเสียงจากคีย์ต้นฉบับนะครับก็ถามว่าทำยังไงให้มันไม่งงก็คือก็ต้องบอกว่า ถ้าเราฝึก ear training ดีๆครับ ear training คือการฝึกโสตทักษะในการฟังนะครับแล้วถ้าเราเข้าใจทฤษฎีดนตรีนี้ปุ๊บแล้วเราฝึกสเกลเยอะๆฝึกสเกลเยอะแล้วก็ฝึกเทคนิคการร้องเพลงให้ได้ตรงตาม pitch ที่เป๊ะมากขึ้นนะครับเราสามารถจะร้องคีย์อะไรก็ได้คีย์ E flat ก็ได้คีย์ E ก็ได้ คีย์จริงหรือคีย์ drop เสียงก็ได้ครับก็คือ วิธีแก้แบบง่ายๆก็ไม่มีมันต้องฝึกนะครับเพราะของอย่างนี้มันต้องใช้ความชำนาญถ้าเกิดว่าเราหลงทางหรือว่าเราไม่รู้จะทำไงก็คอยติดตามรายการนะครับก็จะมีรายการจะมีเทคนิคมาสอนอยู่เรื่อยๆครับผม